スタンドアップヴァンガード。
สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง TR Vanguard เช่นเคยครับ วันนี้ อยู่กับช่วง TR Decklist ครับผม กับ Decklist Royal Paladin สาย Blaster ครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่ผ่านมาครับผม ที่ผมแอดมินเวฟเล่นชนะไปครับผม อาจจะมีแพ้บ้างนะครับ เป็นส่วนน้อยครับผม เราเราวันนี้เราจะมาดูกันว่าผม deck ผมนั้นใส่ทางด้านของ อะไรบ้างครับผมเผื่อคุณผู้ชมสงสัยครับ แต่นี้เราก็จะมาทำให้ดูนะครับผมว่าวันนี้มีอะไรบ้างครับ เราไปดูกันเลย ก็สำหรับตัวแรกครับผมขาดไปไม่ได้เลยคือตัวเริ่มครับ Royal Paladin ครับ อย่าง อย่างกรามครับผม อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ไปเก่งภาษาอังกฤษครับผม trigger ใส่เป็น heal สี่ครับ คีหก หยิบยากนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผม ดอใส่หกใบครับ หรือจะอารมณ์ดีใส่ดอแปดก็ได้ครับอยู่ที่คนเล่นนะครับไม่ก็คีแปดไปเลยก็ได้ครับ ดอแปดนี่เอามือนะครับผม ส่วนเจอลิงก็ทิ้งกันรัวๆครับ โอเคครับ trigger ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับทางด้านของ trigger Royal Paladin สำหรับสายของแอดมินวีเวฟครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านของเกรดหนึ่งครับผมแต่ผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับผมขี้เกียจ หานะครับ <laughs> ขี้เกียจหยิบนะครับ ต่อไปครับเป็นเกรดหนึ่งครับผม อย่างทางด้านของ Nice c o r e n ครับผม ไว้บวก สามพัน เติมบอร์ด เราน่าจะเคยเห็นคลิปเก่าๆกันแล้วแหละว่าตัวนี้มันก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือ ลงมาปุ๊บได้จั่วหนึ่งอารมณ์ดีก็จั่วได้ trigger นะครับผม ตอนเช็คก็ไม่ได้ trigger ก็ไม่ออกนะครับ <laughs> แต่ไว้ตีนะครับบอกไว้ตี ต่อตัวต่อไปครับ เป็นทางด้านของจาวิลินครับผม ตัวนี้มีความสามารถที่ดีมากครับ สามารถได้บาย การคู่ต่อสู้ได้นะครับผมหนึ่งใบนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขต้องครบนะครับผม แล้วก็ skill บนอ่า continue ครับผม van ติด Blaster หรืออาร์เซเวอร์ครับ บวก สองพัน เวลา boost ตัวต่อไปครับจะเป็นทางด้านของ Dagger ครับผม Dagger มีความสามารถ บอกไว้ว่าถ้า vanguard ตี hit อะไรก็ได้ ตี rear ตีนู่นตีนี่ ตี van ก็ได้ ถ้าตีฮิตตัวนี้สามารถเด้งขึ้นมือได้ครับผม และ skill บนนะครับ continue ครับผมบอกไว้ว่า ถ้า unit ของคุณครับผม ชื่อต่างกัน หก ใบ จะมีความสามารถ Blaster พวกนั้นจะได้มีความสามารถ boost หมดเลยครับผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำให้ combo นั้นเก่งขึ้นมาได้โดยการทำให้ Blaster พวกเกรดสองที่มีที่ไม่มีความสามารถ boost boost ได้นะครับผมสำหรับทางด้านของ Dagger ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากเลยทีเดียวครับผม ต่อไปครับ ขาดไปไม่ได้ครับ พระเอกเราครับ Blaster Blade ครับผม Blaster Blade ก็จะใส่เป็นสี่ใบเลย ตัวต่อไปครับจะเป็นทางด้านของตัวอย่างเลเปียครับผม เลเปียนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเปิด top deck ได้นะครับผม และสามารถไว้บนไว้ล่างก็ได้เหมือน Oracle เลยครับผม และความสามารถ continue ครับผมบอกไว้ว่าถ้า unit ต่างชื่อต่างกันหกใบขึ้นไป ตัวนี้จะบวกหมื่นห้าทันทีครับผมอัตโนมัตินะครับผม และตัวต่อไปครับ Buster Arrow ครับผม Buster Arrow ครับมีความสามารถบอกไว้ว่า เมื่อลงสนามครับผม สามอ่าถ้าชื่อ Buster ของคุณต่างกันสามใบ เราจะได้ความสามารถนี้ครับผมทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อหา Arc Saver Dragon ขึ้นมือครับผม และสามารถสลับการ์ด แล้วก็ขึ้นมือได้ครับผม ขึ้นมือก่อนแล้วค่อยสับกองการ์ดครับผมอื่นอีกแล้วนะครับผม และ skill continue ข้างบนบอกไว้ว่า ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Buster ในชื่อการ์ดแตกต่างกันหกใบนะครับผม unit เหล่านั้นจะไม่ถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งครับผม ไม่ถูกเลือกจากการ์ดความสามารถของแข่งประมาณว่าไม่ได้บายครับผม และไม่ได้ยิงประมาณนี้ครับเหมือนติด resist อะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับทางด้านของเกรดสอง และต่อไปครับ จะเป็นทางด้านของเกรดสามครับผม เกรดสามที่ผมใส่ครับ มีอยู่สี่ใบนะครับใน deck นะครับ นั่นก็คือ Messianic Lord Buster ครับ ซึ่งมีความสามารถบอกไว้ว่า Text Auto ถ้าคุณเช็คได้ติด Buster ครับผม คุณสามารถเอาตัวนั้น call rear ก็ได้ครับผม ใช้คำว่าสามารถเนาะ คือจะ call หรือไม่ call ก็ได้นะครับ แต่จะได้ไม่งงกันนะครับ ต่อไปครับจะเป็นทางด้านของตัวอย่าง X c o p ครับ ใส่ไว้เจอ Excel ครับผม ตีแม่ง all board เลย อย่าไปสนใจครับ ตัวนี้ไว้ปิดเกมเฉยๆนะครับ ต่อไปครับ Arc Saver Dragon ครับผม ไว้เล่น combo กับตัวอย่าง Arrow ครับผมตัวนี้ ไว้เล่น combo กันเลย อ่า เทคบอกไว้ว่า ชื่อต่างกันครับผม vanguard หรือว่า drop zone สามใบหรือมากกว่า เกรดตัวนี้ลบหนึ่งครับผม เวลาอยู่บนมือ ride มาได้ครับผม และสามารถเอา Messianic ride ทับเป็นเกรดสามได้นะ เดี๋ยวจะ หาว่า ride ไม่ได้นะ มีคนคอมเมนต์มาอยู่นะครับผม และเทคล่างครับ บอกไว้ว่า Counter Blast สาม Soul Blast สาม soul อย่าลืม Soul Blast กันนะ แอดมินเว็บแม่งเล่นชอบเล่นเลยชอบเล่นเอ่อลืม Soul Blast ครับผม บอกไว้ว่าเอาการ์ดจาก damage zone ครับผม ที่ติดคำว่า Blaster เวลาคว่ำไม่นับว่าเป็น Blaster นะครับ นับเป็นว่าไม่มีอะไรอยู่นะครับผม เป็นการ์ดที่ใช้ไปแล้วนั่นเองครับผม อ่า ถ้ามีสี่ dam เนาะก็ Counter Blast พยายามเหลือตัว Blaster ไว้นะครับผมเวลาเล่นเนาะ สามารถทำการ heal ได้เลยครับ เหมือนแองเฟเลย แล้วก็ต่อไปครับผมสามารถเอาการ์ดจากอ่า drop zone ครับใบหนึ่งครับติด Blaster call ลงมาได้ครับผม แล้วก็ใน deck รวมกันไม่เกินสามใบนะครับผม นั่นแหละครับ ความเก่งของมัน นะครับผมพยายามรีดกองบ่อยๆครับ trigger จะได้ออกครับผมเล่นกับตัวเนี้ย ครับผม เวลามีใช่ไหมก็ทิ้ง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  เอาตัวเนี้ยลงมาก็ทิ้งทิ้งทิ้งรีดกองเอา trigger ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่น deck นี้กันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ก็มาถึงวิธีการเล่นครับสองสาย deck นี้ครับผม เวลาเล่นนะครับ ต้นเกมครับผม ผมผมจะชอบ ride ออเรนมากกว่าของตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นไม่สามารถไว้ทิ้ง ชื่อต่างกัน Blaster ครับผม เวลาจะได้เล่นเกรดสี่ของ Arc Saber ได้นะ เวลาทิ้ง นะครับผม พยายามเก็บ Blaster ไว้ครับ ต้นเกมก็ปล่อยปล่อย dam ไหลก็ได้ครับ ช่างแม่งครับ ไม่เป็นไรหรอก ปล่อยไปเลยนะครับ สามสี่ dam ปล่อยไปเลย อย่าห้า dam นะ เดี๋ยวโดนบันกระทืบตายนะครับ ไม่ใช่นะครับผม ก็ ride ไปครับสำหรับทางด้านของอาเลนครับผม แล้วก็ตีเตอร์เช็คปกติครับ ลงไปตัวแรกครับ พอขึ้นเกรดสองเท่านั้นแหละครับ พยายามให้มีสามตัวนี้อยู่บนมือเนาะ มันจะเก่งกันมาก combo กันเลยเนี่ย สามตัวเนี้ยสามารถ combo กันได้นะครับ เวลา ride Blaster Blade ปุ๊บ call เลเปีย call skill ตัวนี้เกิดชื่อต่างกันสามใบ คุณสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อหาการ์ด Arc Saber ขึ้นมือได้คือใบนี้นะครับผม แล้วก็ตีครับเวลาตีครับผมจะสอนอย่างหนึ่ง สามารถ เอาตัวนี้ตีก่อนก็ได้ เปิดก่อนก็ได้ หรือจะเอาตัวนี้เปิดก่อนก็ได้ ค่าเท่ากันครับผม แต่ค่าตัวนี้มันจะดีตรงที่ว่าถ้าเปิดก่อนเนาะ สามารถเปิด top deck ได้ แล้วเราสามารถไปบนไว้ล่างก็ได้ แต่มันเป็นการ random อยู่แล้วเนาะ เวลาเราเช็ค trigger นะครับผม อาจจะแบบ critical อะไรเงี้ย หรือว่า คุณคิดว่าบนมือคุณพอสำหรับการเล่นใน turn นี้คุณก็ แห่ไปเลยครับผม อย่าไปหยอง เนี่ย แห่เลยสองคีต้นเกมสมมติอันนี้มือ อันนี้มือป๊อกนะครับ มือป๊อก อ่า เปิดมือเปิด เปิด top มาครับ เป็น อ่า trigger อาจจะเป็นคีเป็น draw เป็น heal นะครับ ก็ไว้บนไว้ก่อนเนาะ ตีเสร็จปุ๊บ อีกฝั่งการ์ดไม่การ์ดเรื่องของเขานะครับ ต่อไปครับ เอาข้างนี้เปิดก่อนนะครับผม เป็นสิบแปดนะครับ ตีปุ๊บ การ์ดไม่การ์ดเรื่องของเขาเหมือนเดิมครับ ถ้าไม่การ์ดก็โดน Blaster Blade สองคีครับผม Blaster Blade จะตีที่ยี่สิบ แล้วถ้าสมมติ Blaster Blade ตีฮิต สมมติเขาแบบ อ่ะ ขอได้หนึ่งอ่ะ เราก็เช็ค เจอปุ๊บ อ่า Blaster ติดตัวนี้ Vanguard ตีฮิต คือตัวนี้ขึ้นมือ เขาโดนสองคี ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับทางด้านของเกรดสองพยายาม ดูฝั่งตรงข้ามด้วยครับว่าเจอ deck อะไรเนาะแล้วค่อยแห่นะครับ ไม่ใช่ไปปุ๊บโดนเขาแห่ตายครับ ไม่มีมือการ์ดก็ไม่ถูกนะครับผม โอเคครับ พอมาถึงตอนช่วง ride ครับผม อ่ากรณีอย่างนี้ครับ อาจจะ ride เป็น Messianic ก่อนก็ได้ หรือว่าจำเป็นจริง ๆนะครับ เวลาเล่นบาสสี่สมมุติโดนไหลยาวเลยเชื่อแอดมิน WeWave ป่ะไหลยาวเลย dam อ่ะชื่อ Blaster ต่างกันนะครับ ใน drop zone สองใบ Vanguard ชื่อ Blaster ต่างต่างกันละ อาจจะสามใบใน drop zone ก็ได้ไม่ต้องนับ van ก็ได้ครับ เหมือนกัน แล้วก็ ride ใหม่ครับผม ตุ้ม เกรดลบหนึ่ง แล้วก็อาจจะ counter blast สามดึงอย่างที่แอดมิน WeWave บอกครับ ลงมาลงลงอ่ะสมมติอ่ะผมจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับผม อ่าจำลองประมาณว่าอ่ะสมมติเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ อ่า อย่างนี้จะได้ไม่งงเนาะ อ่า ใน drop zone เป็นอ่ะแบบนี้แล้วกัน อ่า ใน deck เป็นแบบนี้ พยายามปูบอร์ดให้เป็น Blaster ไวๆครับ เพราะว่าเวลาเล่นจะได้เล่นง่ายครับผม อ่ะลงครับผม อันนี้มาถึงการ ride ครับ ride ปุ๊บ counter blast สามครับผม ดึงมาใหม่ โบะเป็นการ heal ทันทีนะครับผมอาจจะแบบดูตัวเล่นนิดนึงนะครับเออสมมุติไม่มีเลเปียอ่ะ อืม ลงตัวนี้ก็ได้ อะไรอย่างนี้ครับผม สมมติไม่มีเลเปีย หรือจะมีก็ได้นะครับ แล้วก็ call ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเราก็สมมติเลเปียใน deck แล้วกัน อาจจะ call เลเปียมาก็ได้นะครับ พยายามตั้งบอร์ด Blaster คนละชื่อให้ไวที่สุดครับผม แล้วก็พยายามการ์ดนะครับ เพื่อว่า turn หน้าเราจะเล่น Messianic นะครับผม ถ้าบอร์ด Messianic เป็นอย่างเงี้ย จะบอกเลยว่าปังมาก <laughs> บอกเลย turn หน้า ride สมมุติเขาจะเล่นตีข้างหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผม ถ้าคุณตั้งบอร์ดนี้ได้ หรือว่าจะตั้งเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Blaster Blade ก็ได้ อ่า เปิด top มาอารมณ์ดี เปิด top ได้ตัวนี้ก็ค่าเท่ากันครับผม มันสามารถ call ได้นะ ถ้าพูดถึงแล้วนะครับ อ่า เป็นบอร์ดอย่างนี้ปุ๊บ อีกฝั่งครับ อ่า โดนคางเงโร่ยิง เอายิงไม่ได้ครับ ทุกตัวติด resist หมด เวลาตีครับผม ตัวนี้ continue ครับ ผมลืมอธิบายไปเลยตัวนี้ ถ้าชื่อต่างกันหกใบ สามารถเอาค่าพื้นฐานพลังมาบวกเป็นตัวนี้ได้ครับผม แล้วเอา critical ด้วยนะ อย่าลืมนะ ตัวนี้ตีหกคีย์นะ ถ้าชื่อต่างกันนะครับผม อย่างกรณีจะตีอยู่ที่สิบแปด สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหมื่นแปด ยี่สิบแปดบวกหมื่นแปดเป็นสี่สิบหก สี่สิบหก boost หมื่นสามจะเป็นห้าหมื่นเก้าครับผมห้าหมื่นเก้านี่คือยังไม่รวม boost นะ อันนี้คือเอาพลังพื้นฐานมานะครับผม แล้วก็เกรดสองก็จะมีความสามารถ boost เพราะว่าเทคตัวนี้เกิดครับผม ติด Blaster ทุกตัว boost ได้นะครับ อาจจะตีอยู่ที่กีไปออกห้าหมื่นเก้าหกหมื่นเก้าหกคีอีกฝั่งไม่มี พี จี มือแตกผมบอกเลย แล้วก็มีกรณีหนึ่งครับผม แต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนถามกันมานะ สมมุติแบบเอ้ย อีกฝั่งกาดสองได้ มาเหอะสองได้ตีครับผม อ่าอันนี้ยัง boost ไม่ได้นะ ยัง boost ไม่ได้ อ่ะตีปุ๊บ ขอสองได้ครับ เช็ค เจอ Blaster ชื่อต่างกัน ไม่ต้องสองได้ครับ แตกอยู่ดี เพราะว่ามันตีเกินสองได้ไปแล้ว ตีอยู่ห้าหมื่นเก้าเบ็ดเสร็จโดยรวม ต้องเป็น พี จี นะครับ ถ้าถ้าอีกฝั่งเขาแบบ อ่า พี จี มาก็ง่อยครับทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ ride ไปงงหัวครับแค่นั้นเอง ให้มันติดชื่อต่างกันแค่นั้นก็พอครับ แต่ระวังนะเลเปียชอบโดนอีกฝั่งตีครับผม ก็จะ combo ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเวลาเจอ Accel ครับผมก็กั้นใจครับ ride ไปเลยครับ Excel p a g e อ่า อันนี้มันได้ force ด้วยนะ อย่าลืม เมื่อกี้ ride ไปสองตัวเนาะ อ่า อาจจะ force ข้างครับผม อันนี้ force ข้าง แล้วก็ใบหนึ่งอ่า ผมจำลองเป็น force แล้วกัน อันนี้เป็น force นะสมมุติ เป็น force van ครับผม อันนี้ Excel p a g e แต่ต้องมี dam ไว้ dam ไว้กดเทคด้วยนะครับผม เวลาตี all board เนาะ แล้วก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยครับผม เหมือนสายเอาเฟสเลย ก็ตีปกติครับ แต่แค่ว่า แต่แค่ประมาณว่ามันจะมีความสามารถ boost แค่นั้นเองครับผม เพราะว่าติดชื่อ Blaster เหมือนกันเนาะ อาจจะข้างนี้อาจจะตีแบบอารมณ์ดีตีอยู่ที่สามเอ่อสามหมื่นห้าสี่หมื่นสามอย่างนี้ ตีอยู่ที่สามสิบนะครับ อันนี้ลุกขึ้นมาปุ๊บเป็น Blaster Blade ถูกปะถ้าเป็น Blaster Blade ปุ๊บมันอ่ามันตัวนี้ก็จะ boost ไม่ได้นะครับ เพราะว่าชื่อซ้ำกันเนาะอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ อ่าอาจจะเป็นเกรดสี่ก็ได้แบบอารมณ์ดีอะ ride มาใหม่ปุ๊บ ตอนแรกมันจะไม่ติด Blaster อะคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจ พอ ride เป็น Blaster Blade ปุ๊บถึงจะได้ติด Blaster ถึงจะมีความสามารถ boost นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับทางด้านของ Royal Paladin สาย วี อี บี ศูนย์หก เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยครับผมอ่า ตัวเริ่มอยู่ไหนวะหนึ่งสองสามสำหรับการเล่นของรอยัลของวันนี้ครับ ก็จะสรุปได้ว่ารอยัลพาลาดินสายนี้เป็นสายที่ค่อนข้างจะเล่นยากพอสมควรครับผม ถ้าเจอคนแบบเขารู้ทางเราอะเราจะเล่นยากทันทีครับผม เจอพวก Shadow ยิงบอร์ดอะไรก็เรียบร้อยครับผม เพราะว่ามันจะโดนกินตัวเล่นเนาะเราจะเล่นยากทันทีครับผม อย่างโดน Shadow โดน dam Charging Lance ครับ ยิงอีกหนึ่ง dam ครับ โอ้โห กดดันมากเลย เจอ Shadow ทีไรก็ปวดหัวทุกทีครับผม แต่ก็อย่างว่าครับผม ใครมีดวงก็ชี้ๆไปครับ จบนะครับผม ไม่ต้องหวังอะไรเลยนะครับ deck นี้เช็คโมเท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วผม ขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Monitor Card Shop ด้วยครับผม ผู้เป็นสนับสนุนช่องเราอย่างเป็นทางการครับผม และคลิปต่อไปครับจะเป็นทางด้านของ Royal Bun ครับผม ก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอขอบคุณผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราช่อง ที อาร์ Vanguard ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินเว็บขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบุย